ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณพี่นิชาดามากๆนะคะ ท่านมีเมตตาท่านได้ซื้ออาหารเปียกมาให้กับเด็กๆน้องบุญเกิด น้องบุญช่วย แล้วก็น้องส้มเปรี้ยวนะคะค่ะ ช่วงบ่ายนี้ก็จะพาน้องนะคะน้องบุญเกิดนะคะ ไปพบแพทย์นะคะ ค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณพี่นิชาดามากๆนะคะ ขอให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะเฮงเฮงปังปังทุกๆเรื่องค่ะ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็ขอให้ท่านเป็นเงินเป็นทองนะคะ มีโชคมีลาภมีเงินทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดสายนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะค่ะ ค่ะแล้วก็แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านมีเมตตานะคะ คุณป้าเดือนแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่ท่านได้เมตตามาให้น้องบุญเกิดนะคะ ให้น้องบุญเกิดได้ไปรับวัคซีนนะคะ ได้ไม่ใช่ค่ะ ได้ไปพบหมอนะคะ ซึ่งขาของน้องนะคะ ขาของน้องเหมือนจะตกลงมาจากที่สูงนะคะ ตกลงมาจากที่สูงค่ะ คุณหมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้นะคะ แล้วก็ให้น้องนะคะ ให้น้องได้กินยานะคะ แล้วก็ฉีดยาให้น้องนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มกินยาแก้ปวดนะคะค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ท่านได้เมตตามาก็ขอให้ทุกท่านค่ะ มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความเฮงๆปังๆในทุกๆเรื่องนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะค่ะ อันนี้คือน้องบุญช่วยนะคะ น้องบุญช่วยก่อนที่ อันนี้คือคลิปก่อนที่แม่น้อยจะพาน้องบุญเกิดนะคะ บุญเกิดพาน้องบุญเกิดไปพบหมอนะคะ ไปพบหมอก็เอาน้องออกมาเล่นนะคะเอาน้องออกมาเล่นแล้วก็ถึงได้เดินทางพาน้องนะคะ พาน้องบุญเกิดไปพบแพทย์นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะค่ะก็ออกมาชมวิวบ้างนะคะ ออกมาชมวิวบ้างนะคะ ทีนี้เวลาเอาน้องเข้าไปเล่นในกรงใหญ่แม่น้อยก็จะอยู่กับน้องนะคะ แล้วก็เล่นเสร็จปั๊บแม่น้อยก็เอาน้องใส่กระเป๋าออกมาไว้ในกรงเล็กนะคะเพื่อไม่ให้น้องนะคะ เพื่อไม่ให้น้องได้เกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียน เพราะว่าน้องกำลังดื้อนะคะ น้องกำลังดื้อวิ่งซุกซนไปมานะคะ วิ่งซุกซนไปมาค่ะ วันนี้ที่บ้านสามบุญนะคะ ก่อนที่จะพาน้อง ไปพบหมอนะคะ ก็บรรยากาศดีมากนะคะ มีลมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พาน้องมาถึง คุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็ได้จับดูขาน้อง ขาน้องไม่หักนะคะ ขาน้องไม่หัก แต่ว่าขาน้องเดินให้คุณหมอดูนะคะ ก็กระเพกกระเพกนะคะ แล้วก็ คุณหมอก็ ให้ยาแก้ปวดเหมือนที่แม่น้อยบอกนะคะ ให้ยาแก้ปวดน้อง แล้วก็ฉีดยาแก้ปวด แล้วก็ ให้น้องเอายามากินนะคะ ได้ยามากินด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ไปแล้วก็สบายใจนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงน้องนะคะ กลัวน้องจะเป็นแบบ มีอะไรหักข้างในหรือเปล่า อะไรที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็ให้คุณหมอตรวจให้คุณหมอก็บอกว่าไม่หักนะคะ ไม่หักแล้วก็ น่าจะ เจ็บเพราะบวมๆหรือเจ็บเพราะ เหมือนที่แม่น้อยบอกนะคะ กระโดดจากที่สูงนะคะ คุณหมอจับดูแล้วก็ เนาะจะบอกว่าไงดีคะ ก็น้องเดินกระเพกกระเพกค่ะ น้องเดินไม่ถนัด เดินเหมือนเขาเจ็บเท้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องได้พามาพบแพทย์นะคะ มาพบคุณหมอนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ฉีดยาไปเข็มหนึ่งนะคะ กราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของท่านนะคะ ไม่ว่าจะมาก ไม่ว่าจะน้อยไม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ แม่น้อยก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับเด็กๆค่ะ เด็กๆได้พบหมอแล้วแม่น้อยก็ดีใจนะคะ ตอนแรกเห็นตกใจมากนะคะ เป็นห่วงน้องมากจริงๆค่ะ พอเราเลี้ยงเราก็รักนะคะ รักของเรานะคะ น้องก็กำลังอยู่ในวัยซุกซนในวัยเจริญเติบโตนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นคลิปของเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เขาก็มาทำถนนหน้าบ้านแม่น้อยเด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจอีกนะคะ ตื่นตาตื่นใจนะคะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้เมื่อวานนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็พาน้องมาถึงบ้านนะคะเนาะก็ให้น้องนอนพักผ่อนนะคะ น้องก็เพลียมากก็นอนพักผ่อนไปนะคะ นอนพักผ่อนไปค่ะ พอมาถึงบ้านนะคะเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ อันนี้มา ก็เข้าไปดูแลเด็กๆนะคะ พี่ๆในกรงใหญ่นะคะ ดูแลเด็กๆในกรงใหญ่ก็เหมือนเดิมค่ะ ในตอนเย็นเด็กๆก็จะได้กินอาหารนะคะ กินอาหารแล้วก็ทำความสะอาดพักผ่อนกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี้จะเป็นน้องบุญเติมกับพี่บุญส่งนะคะ พี่บุญส่งก็ ไม่ค่อยทำอะไรน้องนั้น พี่บุญส่งเป็นพี่ที่ใจดีมากนะคะ ใจดีมากเลยค่ะ นี่ตัวดำๆนี่จะเป็นน้องบุญวาดนะคะ น้องบุญวาดค่ะ นี่จะเป็นน้องบุญถมนะคะ น้องบุญถมกินเก่งมากเลยค่ะ กลับจากพาน้องบุญเกิดมาพบคุณหมอก็นี่แหละค่ะ ก็มาดูแลเด็กๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ